สบายดีสบายดีเอฟซีพีน้องมุดสปูสุโคนไอที่ท่านสามาเราเริ่มโอนี้เด้อมื่อนี้ไอที่ท่านสาจะนำพาพ่อค้าพี่น้องเดินทางเนาะมื่อนี้เดินทางจากน้องเคี่ยวทึ่งล่วงพระบางเดินโอนี้เด้อโดยรถโดยสารรถบัสมินิแวนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อเมื่อกี้รถโดยสารทำไมทึงเด้อมื่อนี้เดินทางจากน้องเคี่ยวทึ่งล่วงบางเด้อสถานีรถ สายรถสาวห้าบนนั่งเลยเนาะนี่เป็นยูบอนนี้จะเป็นสถทานีรถตู้น่องเขี้ยวเมืองงอยแควงโลกพะบางเนาะสถทานีรถโดยสารเนาะสะท่านีรถโดยสารข้องเมืองงอยเด้อเดี๋ยวพวกเขาหลอท้าพลังมาเต็มรถลาวกระซีออกเดินทางกันเลยเนาะพวกเขามานั่งหลอท้าจะเดินทางกันได้เลยนะสี่ปีเรียบร้อยย่างไปหมดละ ไอทิศมะละก,ก็บภาพตามส้าท่านี่คิวรถนี่แหละเดี๋ยวออกถ้าเราออกเดินทางไปแล้วเพราะเนืองงานโปรกินแต่เพื่อทิศก็จะเก็บภาพไปให้เอซีได้ครับเบืองครับส o ก,กันเรื่อยๆไปเนาะเอามาติดตามราบเบื่องครับส o กันเลยไปเบื้องนันกันเลยนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ครับกำลังรอถ้าหมดเวลาออกเดินทางแล้วพวกเราก็ซีได้ออกเดินทางกันไปเลยเนาะ อันนี้รถตุก๊กตุ๊กกำลังมาส่งแขกมาส่งฝรั่งเขารถเมย์มินีออกพร้อมกันซ่องคันเลยมินิ <c oughs> เดินทางกับคนน้อยมือหนึ่งก็มีไล่เที่ยวอยู่เนาะแต่เราออกมือนี้จะเป็นออกเที่ยวเสาเที่ยวคิวหนึ่งเลยจะได้รอท่าฝรั่งแด่จากนอ้อยกำล,ลังกำลังกำลังทยอยกันมาขึ้นรถ เด็กผ okay, okay, ูเราก็เข้ามาในรถแล้วเนาะพวกเราก็เตรียมจะเอาเดินทางกันแล้วสาวห้าบอลนองเต็มเลยเนาะมือนี้ก็ไปไปไปเขาเดินทางกันไปเรื่ไปเส้นทางออกจะไปสร้างเส้นทางจะไปดูขบางเลยเด้อโอเคโอเคไปไป ada nggak pak วัวมือก็จะเป็นไหน่หนาขั้นหนขั้นใดหนาขั้นใดเของกำลังเรื่องน้ำก็ำกใส่ดีผ้ากากไม่ก็เขี้ยวงามอยู่บริเวณบนนี้หนาขั้นใดนี่ก็จะเป็นแท่วบ้านห้วยเรื่องเรือพี่น้องด้วยห้วยเรื่อง เป็นจุดเปลนไฟฟ้านะเปลอ่นไฟฟ้าน้ำมอมื่น่ผ้าย่่งๆเดนจะเป็นผ้าทึ่อเลยพี่น้องเลยเนี่ยเดิน้ฟเาจำไก่กหรอยาไก่ยาไม่มากให้มาดเดินไฟฟยามาอบเดินทางกันเลยผ้าจรังามกันั่นเลยนะ เวลา4ชั่โมเนาะของสถานีรถสามที่ร่วกับบางสถานีรถโดยสารสเหนืออยู่ร่วกับบางเนาะโซประเสริฐเเทียงเนาะสานเฮามาถึงร่กบางแพี่น้องเอ้ยเฮาติดตามกันตอนต่อไปเนาะว่าหลังจากร่วกบบางนี่แล้วอาทิจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวทางใดเนาะมีนกาทาไกลได้นี้เนาะม้อนี้เาสนองเที่ยวร่กบาจะเป็นสถานเป็นเืองกระบาง ใหญ่พวงใหญ่พวงพวงดีแล้วชาดนี้โรเผยสันอยู่ร่วมกับบางเด้อชายเนื้อตัวนี้นะอิโซกระเสร้อล่างก็มีเยอะแยะมากมายนะโอเคได้โอเคได้เอฟซีพี่น้องมวลสุขสุขนเด้อรอท่าติดตามชมกันในตอนต่อไปเนาะไอที่เก็บภาพเล็กๆน้อยๆไว้ให้เอฟซีได้เพิ่มได้สนกันเนาะ คลิปต่อไปว่าจะเป็นสถานที่ไรกก็ไปติดตามชมเหมืนอนกันเลยนะคลิปนี้ก็ขอบายบายเพียงแค่นี้กัาานกนะสบายดี